ครับ ต่อไปนะครับผมจะมาแสดงการหารหัสทั้ง 6 บิตของเรานะครับ ที่จะใช้ในการออกแบบวงจรนะครับ โดยจะแปลงจากเลขฐาน 10 เป็นตัวเลขฐาน 2 นะครับ ก็คือจากรหัสนักศึกษาของเรานะครับ ซึ่งรหัสของผมก็คือ 6701011610071 ครับ ซึ่งกำหนดให้เป็นเลขฐาน 10 ก็คือ Decimal นะครับ ต่อไปนะครับผมจะแปลงเป็นเลขฐาน 2 ก็คือ binary นะครับ โดยการนำตัวเลข 5 ตัวท้ายของรหัสนักศึกษาเรานะครับ มาแปลงเป็นตัวเลขฐาน 2 ครับ ฐาน 10 ครับ to binary ครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ 0071 ครับ หาร 2 นะครับ ก็คือ 52 2 5 10 0 2 2 2 3 6 2 5 10 เป็นเศษ 1 นะครับ 2 2 4 1 2 5 10 2 1 2 1 2 7 14 ครับ เศษ 1 แล้วก็ 2 1 2 ครับ 2 2 4 เศษลด 1 เป็น 11 นะครับ 2 5 10 ลด 1 2 2 8 นะครับ 16 เป็นเศษ 1 ครับ หาร 2 ครับ 2 6 12 ครับ 2 2 4 1 2 9 18 ครับ เศษเป็น 0 นะครับ ต่อไปครับหาร 2 ครับ 2 3 2 2 3 6 ครับ 2 1 2 2 2 4ต่อไปครับ 2 4 8 เศษ 1 ครับ ไปหาร 2 ครับ 2 1 2 1 ครับ 2 5 10 ลด 1 ครับ 14 2 7 14 ครับ เศษ 0 ครับ ไปครับ ต่อไปหาร 2 ครับ 2 7 14 ครับ ลด 1 2 8 16 ครับ เศษ 1 หาร 2 ครับ 2 3 6 ครับ ลด 1 2 9 18 ครับ เศษ 0 หาร 2 ครับ 2 1 2 ลด 1 ครับ 2 9 18 ครับ เศษ 1 2 9 ครับ 18 เศษ 1 ครับ แล้วก็ 2 4 ครับ เศษ 1 2 2 ครับ หาร 2 1 ครับ เศษ เศษ 0 นะครับ แล้วก็ 2 1 ครับ เศษ 0 ครับ อันนี้นะครับเราก็จะได้ตัวเลขเศษออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นเศษของตัวเลขที่เราหารมานะครับ ก็จะเป็นตัวเลขฐาน 2 นะครับ มองจากด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับ ก็จะได้เป็น 0 แบบ 0 0 1 1 1 0 1 0 1 แล้วก็ 0 1 แล้วก็ 1 1 1 ครับ ต่อไปครับ 0 0 1 1 1 0 1 0 1 0 1 แล้วก็ 0 1 แล้วก็ 1 1 1 นะครับ ครับ เราก็จะได้ ตัวเลขฐาน 2 ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะใช้ทั้ง 7 ขออภัยครับ เราจะใช้ 6 ตัวท้ายนะครับ มานำไปออกแบบวงจรของเรานะครับ ก็คือ จะได้ 0 1 0 1 1 1 นะครับ ซึ่งจะเป็น 6 บิตนะครับ จะนำไปใช้ในการออกแบบวงจรของเราครับ